บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง บ้านเวฬุวัน จังหวัดนครสวรรค์ ชุมชนบ้านเวฬุวัน จังหวัดนครสวรรค์ คืออีกหนึ่งชุมชนที่แข็งแรง สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงจากพ่อหลวง
เรียกว่าเก่งมากที่สุดเลยแนะนำให้สิ่งที่ดีๆให้ได้รู้มีวิชารู้ว่าจะทำแบบไหนดีที่จะให้มันลดต้นทุนรายได้เราจะได้เพิ่มลดต้นทุนเราทำของเราเองเราใช้ของเราเองใช่ไหมเราไม่ต้องไปซื้อของพ่อค้า เราผลิตของเราเองหมายถึงว่าวัชพืชที่อยู่ในตามหมู่บ้านของเราเองนี่แหละ ที่เอามาทำ เพื่อเก็บ น้ำหมักปุ๋ยชีวภาพอะไรจำนวนนี้นะครับนะ
จากปัญหาเศรษฐกิจและราคาข้าวในอดีต ทำให้ชุมชนบ้านเวฬุวันประสบกับปัญหาปากท้อง และหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้เอง ที่สอนให้ชุมชนเริ่มประมาณตน และเรียนรู้ตัวตนของชุมชน เพื่อพึ่งตนเองให้มากที่สุด
เศรษฐกิจพอเพียงหมายถึงว่า เรา ทำให้ พอตามกำลัง ของเราที่มีอยู่เราไม่ต้องโลภโมโทสัน มีกำลัง แค่ที่เรามีอยู่ ในปัจจุบันนี้เพราะว่าถ้าเราไปทำมากอะไรโลภมากไป มันก็มาเสียหาย หมายถึงว่าเราทำมากไปเราก็ดูแลไม่ไม่เพียงพอเพราะมันมากเกินกำลังของเรา ที่เราทำอยู่ หมายถึงว่าเราทำแค่ที่เรามี
ไทยเบฟขอบันทึก ชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง บ้านเวฬุวัน จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน